สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นค่ะ โดยเราจะใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ ห้า ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เลือกหัวข้อที่ต้องการศึกษา โดยพวกเราเลือกศึกษาประวัติความเป็นมาของบ้านหนองโข่ยค่ะ
สอง การรวบรวมข้อมูล พวกเราได้ไปรวบรวมข้อมูลจากผู้เฒ่าผู้แก่ในท้องถิ่นและผู้นำชุมชนค่ะ
ขั้นตอนที่สามนำข้อมูลหลักฐานที่ได้มาตรวจสอบความน่าเชื่อถือค่ะ
ขั้นตอนที่สี่นำข้อมูลที่ได้จากแต่ละกลุ่มมาวิเคราะห์และตีความค่ะ
ขั้นตอนที่ห้าเรียบเรียงและนำเสนอค่ะ
ค่ะ ประวัติความเป็นมาของบ้านหนองโข่ยค่ะ บ้านหนองเดิมชื่อว่าบ้านยาง ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของบ้านดอนบมค่ะ ติดอยู่กับลำน้ำชี ปัจจุบันเป็นที่สาธารณะป่าช้าค่ะ บ้านดอนบมและบ้านยาง พอถึงฤดูน้ำมากหรือน้ำหลาก ก็จะเกิดน้ำท่วมเป็นประจำทุกปีค่ะ พร้อมกับมีที่ทำกินน้อย ชาวบ้านจึงคิดหาที่ทำกินใหม่ค่ะ โดยมีท่านหลวงรวมและท่านหลวงศรีเป็นผู้นำการอพยพค่ะ
ในสมัยก่อนจะต้องหาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่มีสัตว์ป่าทุกชนิดอาศัยอยู่เป็นประจำ และมีน้ำมากพอที่สามารถดื่มกินได้ตลอดทั้งปีเพื่อการดำรงชีวิตของชาวบ้านค่ะ
ไม่นานมีเหตุการณ์สัตว์มากินน้ำที่บริเวณหนองน้ำแล้วทำให้สัตว์ล้มตายเป็นจำนวนมาก ซึ่งคนสมัยก่อนเรียกซากสัตว์ว่าโขย เช่น ซากโคเรียกว่าโขยโค ซากนกเรียกว่าโขยนกเป็นต้นค่ะ
หลังจากนั้นผู้นำได้มองหาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ จึงตัดสินใจมุ่งหน้าไปยังทิศใต้ ซึ่งมีดอนพอสร้างบ้านได้และไม่ไกลจากแหล่งน้ำมากนัก
ค่ะ ประมาณปีพศ สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด จึงตั้งเป็นหมู่บ้าน มีจำนวน ยี่สิบสอง ครอบครัวค่ะ หลวงศรีและหลวงรวม ได้ปรึกษากันกับลูกบ้านว่าหมู่บ้านควรชื่อว่าอย่างไร จึงถือเอาหนองน้ำใหญ่และซากสัตว์มารวมกันค่ะ จึงชื่อว่าหนองโข่ยค่ะ
บ้านหนองข่อยหมู่ที่ สิบเก้า ตำบลท่าพระ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น แยกมาเป็นบ้านหนองข่อยหมู่ที่ สอง ตำบลท่าพระ เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีนายสถิตดลพีลาเป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรกค่ะ
ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เย้